เดือนนี้ไป ครบ1 เดือนพอดี อธิษฐานพรรษาที่สอง ด้วยเหตุจำเป็น เพราะฉะนั้น จึงนับว่า เป็นวันมหามงคล ที่พวกชาวเราพุทธบริษัท ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนา คำว่าเลื่อมใสในพระพุทธศาสนานั้นคือ เราเชื่อ ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เอง เชื่อว่าพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดานั้นเป็นสัจธรรมเป็นของจริง ผู้ใดปฏิบัติ ตาม ด้วยความตั้งอกตั้งใจด้วยความเชื่อมั่นแล้ว ก็จะประสบพบเห็น ตาม พุทธานุญาตที่ได้ จารึกไว้พระสงฆ์ได้ จารึกไว้ในคัมภีร์ต่างๆหรือว่าคำบอก กล่าวเล่าต่อกันมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบัน การจำพรรษาของพระเจ้าพระสงฆ์ ก็เกิดจากเหตุสมัยก่อนนะ พระเจ้าพระสงฆ์หลายๆเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่น เมื่อถึงฤดูนาชาวไร่ชาวนาเขาก็ทำไร่ทำนากัน เสร็จแล้วพระเจ้าพระสงฆ์ ก็จาริกไปในที่ต่างๆไปเป็นหมู่เป็นเหล่า ไปจนทำให้คันนาเขา เสียหาย คันนาเขา ป้านใหม่ๆ ทำให้คันนาเขาขาดเขาเสียหาย เขาก็มาร้องเรียนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าพระสงฆ์ทำลาย คันนาของข้าพระองค์เสียหายหมด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประชุมสงฆ์แล้ว เรียกพระสงฆ์ ทั้งหลายนั้นมา แล้วตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ ได้เดินทางไปเหยียบย่ำคันนาที่เขาป้านใหม่ๆหรือเปล่า ทำให้คันนาเขา ชำรุดทรุดโทรมลง จริงพระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์ได้ ไปจริง จากนั้นไปพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ คือ ในระยะ3 เดือนนี่ไม่ให้ไปที่ไหนนอกจาก อุบาสกอุบาสิกาผู้มีศรัทธา นิมนต์ไปเพื่อประกอบพิธีในงาน มงคลต่างๆนี่เป็นเหตุให้ ได้อธิษฐานพรรษาแต่ก่อนนั้นไม่มี ไปทั่ว ฤดูฝนฤดูร้อนไปได้หมด เมื่อจำพรรษาก็เลยเป็นประเพณีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ แล้วจะ ทำกันต่อไป จนศาสนานั้นเสื่อมสูญหมดสิ้นไป นี่ จึงว่าเป็นวันมหามงคล เป็นวันพุทธบริษัทประกอบคุณงามความดีทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาไหว้พระสวดมนต์ แล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์อธิษฐานพรรษาวันพรุ่งนี้ ว่าข้าพเจ้า จะอยู่จำพรรษาในสถานที่นี้ ครบ3 เดือน ยกเว้น เหตุจำเป็น 1 บิดามารดาป่วย พระราชาเสด็จมา แล้วก็ กิจของสงฆ์โบสถ์วิหารชำรุด ญาติโยม นิมนต์ไปเพื่อ ทำบุญ เกี่ยวเนื่องต่างๆถึงจะสัตตาหจริกไปได้ไม่เกิน7 วัน 6 คืน ถ้าเลย6 คืนไป ก็ถือว่าพรรษาขาดปรับอาบัติ ยกเว้น อุทกภัย น้ำท่วมลัดทางมาไม่ได้ พรรษาขาดแต่ไม่ปรับอาบัติ เนี่ย เมื่ออยู่จำพรรษาครบ3 เดือน จนถึง วันเพ็ญเดือน 11 พระเจ้าพระสงฆ์ก็ประกอบพิธี ภาวนาออกพรรษา ไม่ใช่ออกพรรษาหรอกคำว่าภาวนานั้นน่ะ คือการให้ ภาวนาต่อกัน สังฆัมพันเตปวาเรมิทิเถนวาสุเตนวาปริสังกายวาวาดันตุมังไอมันโตนุกปังวาตายะปัตตโตปฏิกริสามิ เมื่อ หมู่คณะพระเจ้าพระสงฆ์ได้เห็นข้าพเจ้า กระทำในสิ่งที่ไม่ดีไม่งาม ขอให้ตักเตือนข้าพเจ้าได้ ไม่ต้องเกรง ด้วยความปรารถนาดี นี่คือคำภาวนา คือสละทิฏฐิมานะเพื่อ ให้หมู่คณะ ตักเตือนว่ากล่าวได้ ไม่ถือทิฏฐิมานะไม่ถือความโกรธความเครียด ไม่เห็นแก่ตัว เรียกว่าเป็นการเสียสละ เพื่อ ให้บุคคลอื่น ว่า เราในสิ่งที่ไม่ดีได้หรือตักเตือนได้ สิ่งนั้นไม่ดีสิ่งนั้นไม่ดี ก็ให้พิจารณาเด้อ นี่เรียกว่าออกพรรษา ไม่ใช่ว่าคำออกพรรษานั้นเป็นการภาวนา ก่อนจะจากกันไปออกพรรษาแล้วจากนั้นไปพระเจ้าพระสงฆ์ก็จะได้แยกย้ายกันไปในที่ต่างๆตามเจตนาของตน บางท่านก็ลาหมู่คณะลาครูบาอาจารย์ไปประกอบความภาคความเพียรในที่ต่างๆเรียกว่าไปธุดงค์ บางท่านบางองค์ก็ไปเยี่ยมบิดามารดา แก่ชราไม่สบาย อย่างนี้บางคนก็ไปเยี่ยมไปกราบครูบาอาจารย์ที่เป็นพระอุปัชฌาย์บ้าง นี่ เรียกว่าก่อนจะจากไปก็ให้ภาวนากัน เมื่อภาวนาแล้วก็ ถือว่า สิ้นสุดในการอยู่จำพรรษาแล้วก็ ใครจะไปไหนใครจะอยู่ไหนก็ตามอัธยาศัยที่นี่ การจำพรรษานั้นมีอานิสงส์ อยู่ได้1 เดือน ไปที่ไหน ก็ไม่ต้องบอกลา หมู่คณะก็ได้ หรือว่าถือผ้าอติเรกก็ได้1 เดือน ถ้ามีญาติโยมมาถวายกฐินพระอยู่ครบ5 รูปจำพรรษา ก็ได้รับอานิสงส์ต่ออีกเรียกว่าอานิสงส์5อยู่ปราศจากไตรจีวรผืนใดผืนหนึ่งได้ แสวงอติเรกจีวรได้3 เดือน ได้จาก เดือน12 เพ็ญ ไป แรม1 ค่ำไปถึงเดือน4 เพ็ญ4 เดือนพอดี เนี่ย เมื่อแสวงหาผ้าได้มาแต่ไม่ครบ ยังทำจีวรยังไม่ได้ ก็ไม่ต้องพินทุอธิษฐาน ถ้า ไม่ได้อานิสงส์พรรษาหรืออานิสงส์กฐินน่ะ เมื่อได้ผ้ามาชิ้นหนึ่ง จะต้องพินทุอธิษฐาน หรือวิกัปเอาไว้ ถ้าไม่ทำ เมื่อ ถืออติเรกจีวร เกิน10 วันผ้านั้นเป็นนิสกี ต้องอาบัติปาจิตตีต้องได้เสียสละผ้า แล้วก็แสดงอาบัติ เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อการเข้าพรรษามาถึง พระเจ้าพระสงฆ์ก็จะได้ตั้งใจประกอบความภาคความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิ ภาวนาไหว้พระสวดมนต์ ญาติโยมทั้งหลาย ก็นิยม สถานที่ต่างๆ มักจะมีพิธีเอาเข้าพรรษาปีนี้ใส่บาตร ประจำข้าพเจ้าจะไปวัดรักษาศีลประจำทุกวันพระ ข้าพเจ้าจะใส่บาตรทำบุญทุกวัน ยกเว้นแต่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สามารถที่จะมาได้หรือมีอุปสรรคไปธุระไม่อยู่ว่าน อันนี้เรียกว่าตั้งสัตย์ เพื่อประกอบพิธีความดีในหน้าพรรษา เพราะฉะนั้นหน้าพรรษา ไม่ใช่ว่าเฉพาะพระภิกษุสามเณร ฆราวาสญาติโยมก็ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ใส่บาตรถวายทานทุกวัน แผ่อุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย เป็นประจำ อันนั้นแหละ ประเพณีครูบาอาจารย์ได้กระทำมา บางวัดก็ ถือ อาหาร ตกบาตร เมื่อออกไปบิณฑบาตมีคนใส่อาหาร หรือไม่ใส่ ไม่มีอะไรเลยก็ไม่ฉัน มีแต่ข้าวก็ฉันแต่ข้าวจะไม่ฉันอาหารที่ตามมาส่งภายหลัง นี้เรียกว่าถืออาหาร ตกบาตรคือรับอาหารที่โยมถวายนอกวัดเท่านั้น วัดที่ท่านถือท่านถึงได้ ทำศาลาไว้หน้าประตูวัด เมื่อ การเข้าพรรษามา ญาติโยมจะมาคอยอยู่ที่ประตูวัดแล้วก็พระเจ้าพระสงฆ์ไปบิณฑบาตในบ้านกลับมา ก็ใส่บาตรอยู่ตรงหน้าวัดนั้น นี่คือความตั้งใจในการ จำพรรษา เพราะฉะนั้น การจำพรรษาถึงว่ามีอานิสงส์พระเจ้าพระสงฆ์ก็ตั้งใจประกอบความภาคความเพียร เมื่อออกพรรษาแล้วก็ ไปเที่ยวธุดงค์กรรมฐานตามป่าตามเขาตามที่ ชอบ บางท่านบางองค์ก็มักไปในสถานที่ มีสัตว์สาราสิงต่างๆเพื่อจะให้ จิตมันกลัว เมื่อจิตมันกลัวแล้ว จิตมันจะลงได้ง่าย บางท่านบางองค์ก็ชอบไปอยู่ในป่าช้า เพื่อประกอบความเพียร อาศัยป่าช้าคนมาทิ้งคนตาย บางทีถึงผีตายโหงบางทีก็เป็น ตายเจ็บไข้ได้ป่วยก็เอาไปทิ้งที่ป่าช้าแล้วก็เผากัน บางศพสมัยครั้งพุทธกาลประเทศอินเดียไม่มีการ เผาการฝัง เอาผ้าไปพันแล้วก็เอาไป ดอยไว้ในป่าช้า พระเจ้าพระสงฆ์ เมื่อท่านไปเจอเข้าท่านก็ไปเอา หรือเอาผ้าที่พันตัวของ คนตายนั่นแหละ มา ซัก มาตัดมาเย็บมาย้อมเป็นสบงเป็นจีวร เรียกว่า ถือว่าบังสกุลอันนี้นะ เรียกว่าผ้าพันคนตายนั้นก็ไปชักบังสกุลเอา อันนี้เจ้าวัฏสังขาราโอผ้านี้ มีเจ้าของหรือเปล่าเนาะถ้ามีเจ้าของก็เรียกร้องมาเด้อถ้ายังไม่มีเจ้าของข้าพเจ้าจะถือเอาเป็นผ้าบังสกุลไปทำจีวร ไปทำสบงไปทำอังสะไปทำสังฆาติ พอไม่เห็นใครเรียกร้องตอบ มาก็ถือว่าผ้านั้นไม่มีใคร จองไม่มีใครหวงแหน ก็เอาผ้านั้นมาแล้วก็มาซัก ซักเสร็จแล้วก็มาตัดมาเย็บมาย้อม ทำเป็นจีวรสบงหรือสังฆาตินุ่งห่ม เนี่ย เป็นแบบนั้น การปฏิบัติ สมัยนี้ ก็ยังมีอยู่บ้างบางท่านบางองค์ก็ชอบไปอยู่ป่าช้า เมื่อไปอยู่ป่าช้าแล้วจิตมันก็ สงบลงได้ง่ายเพราะมันกลัวตายกลัวผีมาหลอกกลัวผีมากินตามสัญญา ที่มันลวงเรา ที่จริงแล้วในป่าช้าก็ไม่มีอะไรที่จะมากิน มีแต่ความรู้สึกนึกคิดของเรานั้นเกิดความกลัวความอะไรขึ้นมา มันไม่มีอะไรแต่ว่าจิตมันตัวจิตมันโกหก ว่าผีแบบนั้นผีแบบนี้ ไม่ได้นะต้องกลัว ไม่ต้องอยู่นะเดี๋ยวมัน ผีมาหลอก ก็กลัว ก็อยู่ไม่ได้ ท่านที่ใจแข็งก็เอามึงจะมาหลอกกูทำไมมึงจะมาว่ากูทำไมกูจะพามึงนั่งภาวนาอยู่นี่กูจะพามึง พิจารณากรรมฐานถึงความตายเนี่ยเขาตายต่อหน้าต่อตาเห็นเนี่ยเขาเผาเนี่ยเห็นไหม มึงเห็นไหมที่เขาเผากันเนี่ยเผาใครเผามนุษย์ มึงก็เป็นมนุษย์ก็ว่าให้ตัวเอง บังคับตัวเองไม่ให้จิตมันฟุ้งซ่านเห่อเหิมไปในที่ต่างๆนานา ผลสุดท้าย ก็อาศัยความกลัวอันนั้นทำให้จิตมันไม่ฟุ้งซ่านไปไหนผลสุดท้ายจิตนั้นก็สงบรวมลงเป็นสมาธิได้ เมื่อจิตลงเป็นสมาธิแล้วก็เกิดความสุขความสบายใจความ ปีติเอิบอิ่มดีอกดีใจก็นั่นน่ะ เห็นประโยชน์ในการอยู่ป่าช้าแล้วที่นี่ ไปอยู่ไหนก็อยากไปอยู่แต่ป่าช้าป่าช้าแหละเพราะว่ามันเห็น เห็นธรรมะคำสอนพระพุทธเจ้าที่ท่าน อบรมสั่งสอนบอกกล่าวเอาไว้ ว่าเป็นแบบนั้นไปอยู่ป่าช้ามันจะดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็ว่าไป ไปอยู่กับดง ภูเขาเหล่ากอ ก็อาศัยป่าช้างป่าเสือให้มันกลัวเมื่อจิตกลัวแล้ว จิตมันจะไม่ออกไปเที่ยวเร่ร่อนต่างๆมันจะอยู่ใน ตัวของเราเอง ผลสุดท้ายเมื่อจิตมันกลัวแล้วมันก็ไม่ไปไหนแล้ววะนี่ มันก็อาศัยพึ่ง ขอพึ่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้ว ผู้ว่าพุทโธก็ว่าพุทโธพุทโธเร่งเข้าผู้ว่าธัมโมธัมโมเร่งเข้าผู้ว่าเกสาโลมาตามกรรมฐานที่ตัวเองชอบ เร่งเข้าไม่ถอยเร่งเข้าไม่ถอยเพราะกลัวเสือมากินกลัวช้างมาทำลาย ผลสุดท้ายจิตก็สงบลงได้อย่างอัศจรรย์ เนี่ย มันเป็นแบบนั้น ที่นี่เราอยู่ในสถานที่ ในกรุงเทพมหานครหรืออยู่ในบ้านเรือน เรือนนั่นท่านก็ให้พิจารณา ที่อยู่อาศัยนั้นคือเรือนนอก เรือนนอกก็คือ บ้านเรือน แล้วก็เรือนในก็คืออัตภาพร่างกายของเรานี่เป็นสิ่งที่สิงสถิตของจิตใจ เราก็มารักษาจิตของเราอยู่ที่กายที่ใจเนี่ย เราไม่ให้จิตมันแส่สายไปในสถานที่ต่างๆนอกจาก จิตจากใจของเราอยู่ในกายนี้เท่านั้น ถ้าเมื่อเราทำได้ ไม่พลั้งเผลอหลงลืมให้จิตอยู่แต่ในกายในใจเนี่ย ผลสุดท้ายจิตก็สงบลงได้เหมือนกัน เพราะอำนาจการกระทำ อำนาจบุญกุศลที่เราได้ ใช้ความขยันหมั่นเพียรใช้ความอดความทนต่อสู้กับทุกขเวทนาต่อสู้กับความฟุ้งซ่านรำคาญ จนได้รับความชนะอ๋อ ไอ้ความฟุ้งซ่านรำคาญนี่หนอมึงมา หลอกลวงกูฟุ้งซ่านจนกูปวดหัว มัวเก้าเนี่ยกูเห็นหน้าเห็นตามึงแล้วกูชนะมึงแล้ว มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น ใครอยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านที่ช่องก็ ประกอบคุณงามความดีได้หมดนั่นแหละภาวนายืนเดินนั่งนอนอยู่ที่บ้านก็ทำได้อยู่วัดก็ทำได้อยู่สถานที่ปฏิบัติธรรมก็ทำได้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พวกท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจเพราะว่าลานเสียงธรรมนี่ก็คือเป็นสถานที่ ใช้เสียงประกอบ อธิบายธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้พวกเราได้ยินได้ฟัง เมื่อพวกเราได้ยินได้ฟังแล้วพวกเราก็จะได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปก็เกิดศีลเกิดธรรมเกิดความรู้ความฉลาดขึ้นมา นี่มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งอกตั้งใจในพรรษานี้ก็ให้ตั้งใจ อย่าประมาท เรามาวัด เรา นี่แหละสถานที่ปฏิบัติคือวัด บ้านเสนี่บ้านเสนี่ก็คือวัดวัดคือข้อปฏิบัติปฏิบัติกายปฏิบัติจิต ไม่ใช่วัดที่อื่นวัดลงที่จิตวางลงที่กายนี่ วัดเข้าไปวัดเข้าไปก็เหลือแต่ความรู้ล้วนๆอันนั้นเป็นเอกคตาเราจิตเป็นเอกจิตเป็นหนึ่ง มันเป็นแบบนั้น พวกเรารู้แล้วพวกเราได้เห็นแล้วถึงได้มีศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใสนะได้มาประกอบทำบุญเขาว่าลานเสียงธรรมประกอบทำบุญวันไหนก็คอยกัน พอถึงวันเวลาก็มาหลั่งไหลมาประกอบคุณงามความดี ก็ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเห็นพระเจ้าพระสงฆ์เรียกว่าทัศนานุตริยะบุญเกิดจากการได้เห็นได้ทัศนา ตาได้เห็นหูได้ยินเสียงธรรมะที่ท่านสาธยาย เราก็เป็นบุญเป็นกุศล เรียกว่าสะสมบุญไปวันละเล็กละน้อยนี่แหละมันจะถึงฝั่งแห่งพระนิพพานไม่ใช่ว่าเราจะไปหาไปหามเอาใหญ่โตมโหฬารเอา2 วัน 3 วันก็ถึงจุดหมายปลายทางแล้วมันไม่ใช่ พระพุทธเจ้าของเราบำเพ็ญมา17 อสงไขยตั้งแต่อธิษฐานตั้งแต่ออกปากมาน่ะ จนจึงได้ รับพยากรณ์ว่า จากนี้ไปเธอจะได้ เป็นตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพระโคดม หรือว่าชื่อว่าสิทธัตถะ เมื่อตรัสรู้แล้วก็เรียกว่าพระโคดม นั่นแหละจากนั้นมาน่ะ4 อสงไขยแสนมหากัป นี่จากพยากรณ์มาแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้พยากรณ์สามารถที่จะทำพระอรหันต์ให้แจ้งแล้วดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพานได้โดยไม่ต้องสงสัย เพราะฉะนั้น การที่จะได้รับพยากรณ์จากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ บำเพ็ญมาด้วยตนเองจนแก่กล้า สามารถ มั่นคง ไม่เลาะแหละไม่เหลวไหล หนึ่งไม่มีสองจะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างเดียวจะไม่อธิษฐานกลับคืน สู่ การเข้าสู่นิพพาน จะต้องได้ตรัสรู้อย่างเดียวเมื่อพยากรณ์แล้วนี่คือสัจธรรมของพระพุทธเจ้าพูดแล้วหนึ่งไม่มีสอง คำว่าบาปก็มีบุญก็มีนั่นน่ะ พระพุทธเจ้าท่านรู้ท่านเห็นพวกเราไม่รู้ไม่เห็นหรอกถ้าพระพุทธเจ้าไม่ เอามาแสดงชี้แจงเอาไว้ให้พวกเราได้ยินได้ฟังแล้ว มันจะว่าอะไรก็ไม่ทราบ บุญก็ไม่ทราบบาปก็ไม่ทราบไม่ได้ฆ่าฟันรันแทงกันเรียกว่ากลียุค เพราะไม่รู้บาปบุญคุณโทษ เมื่อพวกเรามารู้บาปบุญคุณโทษแล้วเราก็มากลัวบาป ไม่อยากทำบาปใครจะด่าใครจะว่า เราก็โอ้ยเจ็บแสบเจ็บหัวใจแสบหัวใจอยากดุอยากด่าอยากฆ่ามันสารพัด มันเราไม่ได้ทำอะไรมันมาเบียดเบียนเราอิจฉาเรา เราก็ใช้ขันติความอดทน ใช้สมาธิไปแก้ไปไขมันทุกข์มันยากมันทรมาน ก็นั่งสมาธิดูความทุกข์ดูความ ปวดร้าวจิตใจใน นั่งสมาธินะ เมื่อนั่งไปนั่งไปพิจารณาไปจิตมันรู้จิตมันเข้าใจจิตมันปล่อยวางโอ้ ไม่มีอะไรเลยแค่ลมปากเขา เขาเข้าใจเราว่าเราไม่ดี เขาก็พูดด่าเรามาว่าเรามา แต่เรามันทำไมมันเจ็บมันแสบหัวใจจริงๆทำไมมันเจ็บมันแสบลมปากเขาว่าเฉยๆกำปั้นเขาก็ไม่ได้ตีเราแต่เราทำไมมันเจ็บแท้ ทำไมมันโกรธมากแท้ทำไมมันโมโหมากแท้ อยากไปฆ่ามันเนี่ย พอเรามารู้แล้ว มันไม่มีอะไรบ้างโอ้ เกือบไปฆ่าเขาตาย ถ้าเราไม่ต่อสู้ เราจะเป็นบาปมหาศาลเลย เนี่ย มันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ หรือทุกวันที่เรามาสถานที่นี้หรือสถานที่ต่างๆเรามาชำระสสางอันนี้แหละ ความโลภหนึ่งความโกรธหนึ่งความหลงหนึ่งสามอย่างนี้ที่เรามา เพื่อจะชำระสิ่งสามอย่างนี้ให้สิ้นซากไปจากจิตใจของเรา เราก็จะได้รับความสุขความสบายเมื่อเราละเราปล่อยได้แล้ว เราละเราปล่อยยังไม่ได้มันก็เป็นทุกข์เป็นร้อน ถ้าเราละเราปล่อยได้แล้วจิตเรา ก็เฉยเขาว่าอะไรก็เฉย ไม่มีอะไรเลยไม่โกรธไม่เครียดไม่โลภไม่ร้อน สบายจิตสบายใจ อันแหละมันเป็นแบบนั้น วันนี้ก็ การอธิบายปกิณกธรรมก็เห็นว่าสมควรแก่เวลา ขอยุติเพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ เดี๋ยวต่อไป อาจจะกราบเรียนเชิญคุณแม่สิงห์